สวัสดีค่ะพ่อเหมือนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามพ่อเหมือน กับช่องทางโจพารวยนะครับ
ค่ะ เป็นไงพ่อสบายดีนะพ่อเนาะบ่ได้คุยกันดนแล้วดินี่
ครับ ครับสบายดีครับแต่แดดร้อนมือ <laughs> ซุมื้อนี่
บ่อากาศร้อนติ
แดดร้อนครับ อากาศร้อนแฮง
โอ้พ่อเหมือนเนาะค่ะ มาแล้วพ่อเหมือนเสียงพูดใสๆแบบนี้
ครับ
โอ้เลขเป็นแต่เข้าดีเนาะมันเนาะพ่อเหมือน
กับภาวนาให้เขาครับ
แนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเหมือนนี่ก็คืองวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะหนึ่งมีคหกแปด
ครับ ก็เข้ามาสองงวดก็มาหลุดงวดมื้อหนึงอะเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็มีเขามีหลุดเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ก็มีเข้ามีหลุดครับ
จ้ะแนวทางรัฐบาลไทยเมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วเนาะพ่อ
ครับ ถ้าวันที่ยี่สิบหก
ก็ใกล้มื้อใกล้เว้นมาแล้วเด้
อีกสามมื้อเนาะ
อืมแต่ว่า
เดือนนี้มียี่สิบแปดมื้อ
จ้ะ
ครับ
แม่ล่างก็สิไปมื้อแลงนี่ว่าดอกช่วงบ่ายเนาะบ่ได้
ไปช่วงบ่ายมื้อนี้แหละครับวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้แหละ
ไปเทิงน้องแต้วไปเทิงครอบครัวหมดเลยสุผู้สุคนน้องใบบุญพร้อมอืม
ครับ ไปไปเบิดครอบครัว
จ้ะงวดนี้ก็ขอให้แตกคือเก่าเนาะพ่อเนาะเฮงๆปังๆมันๆรวยๆ
ครับ ครับภาวนาให้แตกให้อยากให้ เอฟ ซี ได้คือกันล่ะครับ
<laughs> อยากให้ถูกติ
อยากให้ถืออยากให้มีเงินมีทองคือกันล่ะ
เนาะผู้ใดสิบ่อยากให้ถูกแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
แนวทางรัฐบาลไทย อันอันอันพ่อไปหาแม่ตะเคียนตั้งแต่มื้อใดคะพ่อ
ไปมาบางหมู่บ้านนี่นะหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่นะครับ
อ๋อไปมาแล้วว่าซั่นเถาะ
ครับ ไปมาแล้ว
อืม เพิ่นให้มาจั่งใดพ่อเพิ่นให้เทิงสามตัวพร้อมบ่
ก็ให้เป็นตัวเลขสามตัวครับก็ให้ เอฟ ซี ตัดเลนเอาน้ำครับ
บัดนี้ฝันเด้พ่อฝันนำบ่ค่ะ
ก็มีเลขฝันน้ำ
ครบครบเลย
ครับ
เอาสิ
แต่เลขฝันมันเป็นตัวเลขสองตัว
ฝันได้สองตัว
ครับ
คันซั้นก็สิเอาอันใดเอาเลขแม่ตะเคียนก่อนให้ เอฟ ซี บ่ค่ะพ่อเว้าอันนี้ก่อนเนาะ
ครับเอาเลขแม่ตะเคียนก่อนครับเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคือเก่านั่นแหละครับเพิ่นก็สิโปรดภัยไปเรื่อยๆแต่มีโชคมีลาภนำก็อย่าลืมมาร่วมบุญนำกันคือเก่าเด้อครับเด้อ
จ้ะ บ่ทันได้หลังคาอยู่เนาะ
ตรงนั้นเพิ่นก็ ยังยังทันได้อิหยังเลยหลังคาก็ทันได้เฮ็ดให้เพิ่นอยู่
<laughs> จังหวะมันมันมันเป็นจั่งซี้เนาะก็เลยว่าโอ้ยให้มัน
ครับ
คักๆเอางวดนี้ก็ให้แตกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับภาวนาอยากให้แตกอยากให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนนั่นแหละครับ
แตกให้เข้าบัดนี้
ครับ
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อตัวเลข
ก็ตัวเลขที่เพิ่นให้เนาะครับตรงแม่ตะเคียน ที่ไปทำพิธีขอนำเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างของเพิ่น เพราะว่าตรงนั้นก็ยังบ่มีหลังคาก็อยากเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นล่ะเพราะว่าหน้าฝนหน้าร้อนเนาะแดดส่องลงมาจังซี่นะครับ
ค่ะ อืม
ตัวเลขที่เพิ่นเพิ่นให้มาก็เป็นตัวเลขไอ้สี่หนึ่งหกนะครับ
ตัวเลขก็คือสี่หนึ่งหกบ่ค่ะ
ครับสี่หนึ่งหกก็ให้ตัดเหรียญเอา
สี่หนึ่งหกของแม่ตะเคียนเนาะ
ตัด ครับ
โอ้ผู้ใดโทรมาเนาะมัน เดี๋ยวขอเวลาก่อนเด้ออย่าพึ่งเด้อ
ก็ สี่หนึ่งหกเลขสามตัว
ตัดมีตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ ตัด
ตัดก็เป็นสี่หนึ่งหนึ่งหกสี่หกแล้วก็สี่เก้า
ถ้าตัดก็มีสี่หนึ่งเนาะค่ะ
สี่หนึ่ง หนึ่งหก
แล้วก็หนึ่งหกค่ะ
สี่หก
แล้วก็สี่หกค่ะ
แล้วก็สี่เก้าหกกับหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
แล้วก็สี่เก้าเนาะค่ะพ่อ
ครับสี่เก้า
สี่เก้าน้ำแน่กันเนาะเป็นตัวกันสี่หกเนาะ
ครับ
แม่ตะเคียน
เป็นตัวเลขของแม่ตะเคียนตรงนั้นเพิ่นก็ นั่นแหละคือเพิ่นว่านั่นแหละเพิ่นก็อยากสร้างของเพิ่น แต่ได้โชคได้ลาภนำแล้วก็อย่าลืมเด้อครับมาร่วมบุญร่วมหยังนำกัน
จ้ะ
เฮ็ดสร้างแปลงให้เพิ่นนะครับ
ตัดเล่นกับสี่หนึ่งเนาะกับหนึ่งหกสี่หกเนาะก็อยู่ในสามตัวนี้เนาะ
ครับสี่หนึ่งหนึ่งหกสี่หก
ส่วนสี่เก้านี่เป็นตัวกันคือว่า
ก็อยู่ในสามตัว ตัวกัน ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ เพื่อเพื่อไว้
แม่ตะเคียน
ครับ
อันนี้ของแม่ตะเคียนเด้อสี่หนึ่งหกสี่ตัดมาสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งหกสี่หกสี่เก้าตัวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับตัวกันเป็นสี่เก้า
จ้ะ บัดนี้ก็จะเป็นความฝันบ่ค่ะพ่อ
ตัวเลขของความฝันเนาะอันนี้ฝันเป็นความฝัน ตัวเลขก็ เพิ่นให้มาสองตัว ตัวเลขในความฝันเนาะครับ
จ้ะ
คือมื้อนั้นฝันฝันว่าเจ้าของย่างไปใส่ดอกบ่มี
ฝัน
ย่างไปจังได๋ก็บ่พ้อคนจักเที่ย
จ้ะ
ความฝัน ย่างคือในความฝันที่ว่าย่างไปตั้งโดนแล้วนี่ ย่างไปตั้งโดนแล้วไปพ้อผู้ชายสองคนว่าสิเอ่ยถามเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าก็เลยยื่นตัวเลขมาให้ตัวแดงจึ้งครึ่งตัวบักใหญ่นะ ว่าเป็นเลือดไหมแดงคักหลายแดงคือจังเลือดนี่แหละ
ค่ะ
ตัวบักใหญ่เป็นตัวเลขเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ตัวเดียวเลย
โอ้เพิ่นเพิ่นยื่นให้เลยบ่พ่อ
ครับเพิ่นยื่นให้เลยกำลังสิเอ่ยปากถามเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยเขียนแล้วเพิ่นก็ยื่นให้ เป็นตัวเลขเจ็ดสี่ตัวบักใหญ่แดงจริงๆ
โอ้
ว่ามันเลือดนะสีแดงคือเลือดนี่นะ
ตัวเดียวเลยว่าซั่นเถาะ
ตัวเดียวเลย
เจ็ดสี่ กลับนำแหน่เด้อเจ็ดเนาะความฝัน
ครับเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด
จ้ะ ฝันของพ่อเหมือนนี่ก็สำคัญอยู่ดีเนาะพ่อ
งวดว่างั้นอันที่ว่าฝันเจ้าของตายมันไปเข้าเลขกันเลขวันอันยังก็พศเกิด อันที่บอกทางทางช่องว่าสองห้าสองศูนย์เนาะ
จ้ะ
ห้า
ห้า
ห้าสองศูนย์
เออห้า
มันออกห้าศูนย์
ห้าศูนย์แม่นอยู่
พศ
พศเกิด
สองห้าสองศูนย์
สองห้าสองศูนย์มันมันไป
ไปออกพศ พศเกิด
อัน แม่นอยู่ อ่าพอสองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้ากับศูนย์นะพ่อมันข้ามกันเนาะ
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบ
เออ ออกพศได้ข้ามกัน
มันข้ามกัน
ตัดเอาพศนั่น
ไปข้ามกันกันตัดกันตัดก็สิเข่าอยู่กันตัดผู้ใดตัดเหรียญ
แม่นอยู่ เขียนพศให้เพิ่นอยู่ โจก็ได้เฮ็ดคลิปลงให้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
กับเมื่อนั้นทั้งช่องก็ยังสัมภาษณ์อยู่เนาะครับเมื่อนั้นเนาะก็
แม่น
ก็บอกกัน
แม่นอยู่ค่ะ
ไอ้ที่ว่า ฝันเห็นแต่คนตายนะยังไงก็บ่ถิ่มศูนย์เลยงวดว่าหันก็ศูนย์มาอีกดี
เนาะ งวดนี้บ่ฝันเห็นคนตายแม่นบ่
ครับ ก็จังไดล่ะฝัน ฝันอยู่แต่ฝันเห็นเป็นเป็นแม่เพิ่นมา เพิ่นมาเพิ่นยื่นเงินให้ สามพัน แหม ก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาดอกแม่ซั่นดอก น้ำมีน้ำลูกมีอยู่ สองพัน ก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นก็เลยว่า อย่าบอกผู้ใดเด้อล่ะว่ามีเงิน สองพัน เพิ่นเลยว่าจังซี่ในความฝัน
โอ้ ยื่นเงินให้สามพันบ่เอา
สิบ่ศูนย์ บ่เอาบอกเพิ่นว่ามีอยู่ สองพัน
มีอยู่ก็เลยบ่เอา
เพิ่นเลยว่า บอกว่ามีอยู่เลยบ่เอานะ
มีอยู่สองพันก็สิบ่ศูนย์ศูนย์บ่ฮะ ศูนย์ศูนย์สิมาอีกอยู่บ่ฮะ
สิว่าอีกอยู่ศูนย์ศูนย์หรือศูนย์สองวะ
หรือจั่งใดเนาะ
ครับ
เขียนลงให้เพิ่นอยู่บ่ฮะหรือจั่งใด
หัวสะอุกสะอุยดีแท้
เขียนลงให้เพิ่นอยู่บ่
ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นเนาะ
ครับก็สิบ่ว่าเอ้าสิบ่เบิ่นศูนย์ศูนย์อีกก็สิบ่ว่าอยู่บ่
เนาะเอาลองเบิ่งเนาะหาเพราะว่าเพิ่นให้สามพันแหม บ่เอา
บ่เอาแต่
เอาแต่สองพัน
บอกเพิ่นว่ามีอยู่ สองพัน นะเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าอย่าบอกไปเด้อว่ามีเงิน สองพัน เพิ่นเลยว่า
ก็สิสองศูนย์ศูนย์เนาะ
สองศูนย์ศูนย์บ่ศูนย์สองนำบ่ครับ
สอง สองศูนย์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 สอง
จะให้ตัดเลยเนาะแต่ตัวเลขก็เป็นแนวทางครับ
เนาะ ศูนย์สอง
ตัวเลขความฝัน
บอกบุญบ้านเมียงไปนำแน่ที่เว้าไปเรื่อยๆหลายบอกบุญบอกเบอร์โทร
<laughs>
เว้าเล่าเล่าไป
จ้ะก็สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแต่ว่าบ่เอาสามพันนี่จักแนวใดเด้อบัดนี้พูดยากอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา
ครับ
บอกเบอร์โทรแจ้งข่าวบอกเบอร์โทรไป
อันนี้ก็
แอดไลน์มา
เออเอาสิได้บอกอ่า บอกแนวทางตัวเลขแล้วก็บอกเบอร์โทรเนาะบอกบุญเพิ่นนำ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ ครับ
เอาเอาเป็นแนวทางเอาพ่อร่วมบุญร่วมงานกับฝากความเมตถึง เอฟ ซี เลยค่ะพ่อเบอร์โทรนำแน่จ้ะ
ครับถ้าครับถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภนำงวดที่สิฮอดนี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อมาซอยกันสร้างไอ้แม่ตะเคียนของเพิ่นครับก็ตรงนั้นเพิ่นก็ยังอยากได้หลังคาอยากได้ตรงทางลาดขึ้นก็ยังบ่ทันเฮ็ดหยังให้เพิ่นจักอย่างนะครับไอ้ เอฟ ซี ผู้ใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมโทรมาหาพ่อเหมือนได้นะครับเด้อมาร่วมบุญร่วมมีนำกันที่สุที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดยังก่อนค่ะพ่อ
เจ็ด สาม เก้า
เจ็ดสามเก้ายังอีก
หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ครับ
หนึ่งฮะเจ็ดสามเก้าหนึ่งห้าเนาะ
หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ครับ
เขียนหาก่อนป้านเบอร์โทรเด้อค่ะนี่บ่แม่นบอกเลขอันนี้อันนี้ของพ่อเหมือนเบอร์โทรพ่อเหมือนเอาบอกอ่าแม่ตะเคียนเพิ่น
ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ
ค่ะหนึ่งห้าเก้าศูนย์เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็น ไอ ดี ก็ได้เนาะค่ะอันเดียวกัน
ครับครับ
หนึ่งห้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรพ่อเหมือนศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์จ้ะ
ครับ
แนวทางแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเหมือนหนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดนะคะแม่ตะเคียนให้ก็คือแม่ตะเคียนให้ก็คือสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกค่ะพ่อเหมือนตัดให้สี่หนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะสี่หกแล้วก็สี่เก้าตัวกันส่วนความฝันก็คือฝันว่าเขายื่นอ่ากระดาษตัวเลขให้ตัวแดงๆเลยก็คือเจ็ดสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ สี่หนึ่งหก ครับ ครับ ครับเจ็ดสี่ตัวเดียวเลยครับ
ค่ะผู้หญิงหรือผู้ชายคือพ่อยื่นให้
ผู้ชายครับผู้ชายสองคน
อืมผู้ชายสองคนยื่นกระดาษให้สองคน
ครับ ครับ
ก็สิบ่มีห้าเจ็ดสี่บ่คันแม่นสามตัวเนาะอันนี้ก็ให้เพิ่นคิดเอาเองเนาะพ่อเนาะ
ผู้ชายผู้ชายนำหยังเลยบ่รู้คือกัน
น้ำห้าผู้ชาย
นำหาบ่มันสิบ่หาเจ็ดสี่ไปซั่นบ่นี่
จ้ะ เนาะ <laughs> บัดนี้
ครับ
บัดนี้อ่าอ่าแม่แม่พ่อเหมือนอ่ะยื่นเงินให้สามพันเพราะว่าบ่เอาดอกเพราะว่ามีอยู่สองพันเนาะค่ะ
ครับ ก็เลยบอกเพิ่นว่ามีสองพันอะไรว่า
ก็สิเป็น
ครับ
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะเอา
ครับน่าอาจจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะตัวเลข
แล้วก็
ตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ
ก็ไผสิร่วมบุญร่วมงานอ่ากับพ่อเหมือนเนาะแนวทางตัวเลขงวดหน้าคันแม่นเข้าจังใดก็ติดต่อพ่อเหมือนมาที่ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์
ครับ ครับ
เพราะว่ายังบ่มีหลังคาให้แม่ตะเคียนอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะของแม่ตะเคียนที่เพิ่นอยากได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็สิโปรดภัยไปเรื่อยๆนะครับถ้าได้โชคได้ลาภแล้วก็อย่าลืมนะครับเออมาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสามเก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ค่ะพ่อเอา
ครับ
บอกบุญบอกงานกันเนาะค่ะก็เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่ดอกสุดเพิ่นกับแฟนแฟนอยู่กับบ่หลบแดดหลบฝนเนาะพ่อเนาะสุดเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับ ครับ ครับแต่มันบ่มีที่กันหลังคาเนาะมันก็ตากแดดตากฝนนะครับเวลาฝนตกครับตรงนั้นก็ได้
แม่นอยู่ค่ะพ่อแต่ทั้งทางขึ้นอีกเอาบัดนี้สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วบัดนี้พ่ออวยพรใน
ครับทางขึ้นก็
เอฟ ซี นะคะพ่อ
สุดท้ายนี่วันที่หนึ่งนี่ที่จะถึงนี่ก็ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเลยครับเด้อมีเงินมีทองปลดหนี้ปลดสินถ้าได้โชคได้ลาภแล้วก็อย่าลืมโทรมาหาพ่อเหมือนร่วมบุญร่วมงานนำกันเนาะครับสร้างศาลาให้กับไอ้หยังก็แต่หลังคาให้แม่ตะเคียนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ตามนี้เนาะ
ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องโจพารวยนำเด้อครับเด้อเพื่อเพิ่นสิมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ
ค่ะก็
ครับ
กราบขอบพระคุณพ่อเหมือนมากๆเนาะค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางให้ทางช่องโจพารวยฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะพ่อเนาะก็
ครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมันเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ